สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเมียฝรั่งให้ฟังอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ชีวิตของเมียฝรั่งนะคะ เอาสามสิบ สามสิบลิขิตฟ้านะคะ เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน เกินครึ่งเลยนะคะ ต้องฝ่าฟัน เพราะฉะนั้นน่ะ มันไม่ใช่หนทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบทุกๆคนนะคะ บางคนก็ดี บางคนก็ไม่ดีเนาะชีวิตเนาะ มันก็สิเป็นไปตามบุญวาสนาแน่ <laughs> เนาะค่ะเนาะ ตามที่ Yai L เชื่อสิเป็นแบบนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ใช่บุญวาสนาอย่างเดียวนะ นะคะ มันเป็นโอกาสแล้วก็ เป็นบุญทันละไปจักสิว่าจั่งใดเนาะ คันผู้ใดได้ เอ่อ สามีดีก็ดีไป ไม่ดีก็ไม่ดีเลยเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ หยุดนะคะ ทุกคนสู้ สู้มากเลยมาอยู่ต่างประเทศนะ ทุกคนต่อสู้ อ่า ต่อสู้ทำงาน ทำการเรียนหนังสือเนาะค่ะเนาะ เมียฝรั่งนี่เป็นชีวิตที่ว่า อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ อยู่เมืองไทยเราบ่ต้องไปเรียนภาษาก็บ่ต้อง เฮ็ดอิหยังหลายนะคะ <coughs> เรื่องอัน อ่า ชีวิตเมียฝรั่งนะ จากเด็กผู้หญิงทำงานบาร์นะ ได้เป็นเจ้าของร้านนวดที่ ที่ เมืองนอกนะคะ อยากให้ ฟังว่าเรื่องของนางไต่เต้ามาเป็นยังไงบ้างนะคะ มี มีอุปสรรคเยอะแยะนะคะ Yai L สิมาเล่าย่อๆให้ฟังนะคะ แต่ว่าก่อนจะเล่าเนี่ย จะมาพูดถึงเรื่องของ อ่า ประเด็น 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 <laughs> เรื่องหนึ่งที่กำลังฮอตฮิตนะคะเนาะ เวลาสามีฝรั่งตาย แล้ว อ่า ฝรั่งมีลูกติดเนี่ย มีปัญหาเยอะอะนะ Yai L ก็สิมีเรื่องมาแนะนำนิดๆหน่อยๆนะคะ เว้าให้ฟังว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ ก่อนที่สามีจะเสียชีวิตอะนะ เราต้องทำยังไงบ้างเนาะ นะคะ <laughs> เปลี่ยน location ใหม่นะคะ มาอยู่ที่ในครัวนะ เนาะ เพราะว่าตอนนี้มันค่ำแล้ว ทีนี้ค่ำแล้วเนี่ย ก็พูดเสียงดังไม่ได้ เพราะคนแก่ที่บ้านนี่นอนแล้วค่ะ นอนตะวันนะคะ ดิฉันก็เลยต้องหาสถานที่ <laughs> มาเว้าอยู่ในครัวเนาะค่ะเนาะ อืม ก็ ตามที่ฮู้เนาะค่ะ เวลาเราแต่งงานกับฝรั่งก็จดทะเบียนสมรสกันทุกคนนั่นแหละเนาะ อ่า ส่วนมากก็จดทะเบียนสมรสนะคะ ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็มันก็ มันก็เฮ็ดวีซ่า ยากเนาะค่ะเนาะ Yai L ก็จดย้อนนี่แหละ ทำวีซ่ายากก็เลยต้องจดทะเบียนสมรสนะคะ ที่นี่ผลที่ตามมาคืออะไรก็มีเมียฝรั่งเป็นจำนวนมากเนาะค่ะเนาะ ที่เขาเจ้าแต่งงานแหละ เมื่อสามีตายนะ เสียชีวิตเนาะค่ะเนาะ ก็สิเกิดปัญหาเรื่องของ เฮาเซ็นชื่อเวลาเฮาจดทะเบียนสมรสนะว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสมบัติของกันและกันแม่นบ่ เฮาก็เซ็นไปแล้ว มันก็ ผลที่ตามมาคือนั่นแหละ เวลาสามีเสียชีวิตเนี่ย บางทีเขาก็มีลูกติดอยู่แล้วใช่ไหม ทีนี้เขาก็บ่มีหม่องอยู่หั่นละ มันหลาย หลายคนที่พูดปัญหานี้เยอะมากนะ Yai L ก็สิ สิมาแนะนำว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อัน เวลาเฮาอยู่กันมาน่ะ อ่า จดทะ ไอ้ อยู่ ไอ้ จดทะเบียนสมรสกันใหม่ๆบ่มีผู้ใดกล้า กล้าเว้าดอกว่าบ่สมบัติเจ้าข้อยต้องได้แม่นบ่ล่ะ ก็ไม่มีใครกล้าพูด เออ แต่ว่าเมื่อเราอยู่ด้วยกันมานานๆน่ะ เฮาก็ควรสิเว้าแม่นบ่ เออ เฮาควรสิเว้าว่า เออ ถ้าเฮาก็ฉลาดในการเว้าเนาะ เวลาสามียังอยู่เนี่ย เวลาถูกกันเนาะ เวลานอนคุยกันนะคะ ก็คุยไปนะ <laughs> ว่า ที่รักจั่งซั้นจั่งซี้ เวลาเธออันนั้นอันนี้ อ่า ฉันสิไปอยู่ไส ฟังหางเสียงเขาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คันเขาอยากให้เฮา เขาก็สิว่าโอเค ฉันสิแก้ เนาะ ฉันจะ อ่า แก้ไขใหม่ คือจะ ก็คือจั่งเขียน นี่ล่ะ เขียนใบอัน พินัยกรรมนั่นเนาะค่ะเนาะ สมมุติว่าฉันเสียชีวิต ฉันอยากให้ภรรยาฉันอยู่บ้าน ฉันก็จะทำ เขียนไว้ในกระดาษใช่ไหม อืม เขียนเป็นพินัยกรรมหั่นล่ะนะคะ แต่ว่าคันผู้ใดสามีผู้ใดเขาเจ้ารู้อยู่แก่ใจ บางเทื่อเขาเจ้าบ่อยากให้เนี่ย เขาเจ้าก็สิเฉยนะคะ เขาเจ้าก็หวังว่า เออ ฉันจะให้ลูกฉันอย่างนี้น่ะ คันมันเขาเจ้าก็สิเฉย เฮาก็สิฟังเบิ่งหางเสียงเขาเนาะ คันเขาบ่อยากให้เฮา เฮาก็สิรู้โตไว้ประมาณหนึ่งหั้นนะคะ ก็จะได้เตรียมใจไว้ เวลาที่ว่า เออ ไม่มีเขาน่ะ เฮาก็ต้องเตรียมใจไว้ว่า เออ เฮาก็ต้องไปอยู่ที่อื่น ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สิบ่ได้เสียใจทีหลัง ว่านะ ฝรั่งก็คือฝรั่งเนาะ ลูกเขาเจ้าก็เป็นฝรั่งก็คือกัน เขาเจ้าก็สิเว้าอีหยังตรงๆ เวลาที่เราน่ะ เวลาที่เฮาอั่นบ่มีสามีอยู่นำอยู่แล้วแม่นบ่ อะไรที่เขาจะได้เขาก็จะมาบอกเราตรงๆเลยนะว่าเนี่ย บ้านฉันพ่อฉันให้เนาะ เวลาทนายความเขาเจ้าบอกว่าอันนี้อันนี้เป็นของไผเขาก็สิเข้ามาจัดการโดยทันทีเลยเด้ค่ะ ฝรั่งเป็นแนวนั้น มันก็จะทำให้เราเสียความรู้สึกเสียใจใช่ไหมล่ะ เรื่องไอ้สามีฝรั่ง นะคะ ที่มีลูกติดนะ เวลาเขาแต่งงานกับเรา เราจดทะเบียนสมรสกันใช่ไหมคะ จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้ว ในทะเบียนสมรสเขาก็สิให้เซ็นนั่นล่ะ ข้อนี้อาจสิเป็นเรื่องเตือนใจนะ อีกหลายๆคนที่แต่งงานกับฝรั่งมีลูกติดเนาะ เพราะว่าฝรั่งเนี่ยมันสิเป็นคนตรง เขาสิเป็นคนตรง เวลาเขาจะพูดอะไรเขาไม่ได้คิดว่า อุ๊ย นางสิเสียใจจังซี้นะ อืม คือจั่งว่านั่นล่ะ เวลาพ่อแม่เขาตายเนาะ พ่อเขาตายแล้วเขาก็สิมาบอกเขาว่า ถ้าพ่อเขาให้บ้านเขาสิบอกว่า เออ ออกจากบ้านฉันเด้อ ฉันจะขาย เนี่ย หรือว่ามีอะไรในบ้านฉันจะขายได้เป็นเงินได้น่ะ ถ้าพ่อฉันให้ฉันน่ะ ฉันก็จะขายประมาณเนี่ย เออ เวลาอยู่นำกันยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่กับปะเลาะไปแหละถามไปนะคะ ว่าจะทำยังไงอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม เออ อันยามยามบ่มีเธออยู่ฉันสิไปอยู่ไสก็เว้าไปเนาะค่ะเนาะ ต้องใส่ อ่า มารยาร้อย เอ่อ ร้อย ร้อยเล่มเกวียน <laughs> มารยาร้อยเล่มเกวียนก็ใส่ไปนะคะ ต้องรอถาม ถ้าเขาบ่ให้ เขาก็สิบอกว่า อุ้ยบ่ ฉันบ่ให้เธอ ฉันสิให้ลูก เขาก็สิได้รู้เนาะค่ะเนาะ จั่งซั้น ค่ะ ก็จะเป็นเกร็ดความ เกร็ดความว่าซั่น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ แย่เว้าไทยมันขัดข้อง มันลิ้นแข็ง <laughs> ไม่รู้เป็นไงนะ ต้องได้เว้าลาวนำนะคะ เว้าไทยแน่ เว้าลาวแน่ ปนกันไป คือสิเข้าใจเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก่อนสามีสิเสียชีวิต เราต้องคุยกับสามีเราก่อน เราเป็นผู้ดูแลเขาเนาะ เป็นผู้ใกล้ชิดเขาน่ะ ถ้าเขาฮักเรา เห็นใจเราเนี่ย เขาก็จะให้เราประมาณหนึ่งนะ เออ ให้เราบ่เดือดร้อน เวลาเรา เวลาเขาเสียชีวิตเนาะค่ะเนาะ อ่า ก็เฮาก็เป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายที่จริงเงิน เงิน อ่า เงินเพนชั่นสามีเนาะ เวลาสามีเสียชีวิตน่ะ เราก็มีสิทธิ์ได้อยู่แล้วล่ะครึ่งหนึ่งนะคะ เอ่อ เฮาว่าเฮาอยู่ได้อยู่ไปเฮ็ดงานเอาแน่เนาะ ค่ะเนาะ บ่อยากให้เพื่อนๆน้องๆมีปัญหาเรื่องนี้ ก็เลยเอามาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็คุยๆกันเวลาเขาเจ้าเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่านอนคุยกันเนาะค่ะเนาะ คุยกันตามประสาผัวเมียเนี่ย มันก็ต้องมีอะไรที่เขาสิเข้าใจเฮาบ้าง คันเขาบ่ฮักเฮา เขาก็สิเว้าไป เออ บ่ได้ ฉันสิให้ลูกฉันน่ะ เราก็จะได้เตรียมใจไว้แต่เนิ่นๆ แม่นบ่ ส่วนยายแอ๋วเตรียมใจไว้เบิดแล้วล่ะ เพราะว่าสามีบ่ค่อยฮัก <laughs> เตรียมใจไว้หมดแล้วค่ะนะคะ อืม หั่นละ บัดนี้สิเว้าหนึ่งให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เมียฝรั่ง เมียฝรั่งคนหนึ่งนะคะ อยู่ไอร์แลนด์เนาะ เป็นเพื่อนยายแอ๋วนี่แหละ อ่า นางใช้ชีวิตเนาะ นางมีชีวิต เอ่อ แต่งงานกับฝรั่งไอร์แลนด์ ก็มีลูกติดนะ นางก็ย้ายมาอยู่ที่ไอร์แลนด์นะคะ หั่นละ อันนั้นเขาเจ้ามีเวลาศึกษาใจกันโดนพอสมควรนะคะ อันนั้นหลายปีก่อนสิแต่งงานกันเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เขาเจ้าก็บ่ค่อยมีปัญหากันค่ะ แย่ยับเข้ามาใกล้ๆกล้องย้อนย่านมันบ่ได้ยินเสียง เสียงมันเบาไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ เออ ใช้เสียงโทรศัพท์ มันก็สะเง้อสะแงเพราะว่ากล้องมันอยู่สูงกว่า <laughs> บ่ได้หั่นล่ะเขาก็มาอยู่ไอร์แลนด์นะจากเด็กนะจากเด็กที่เขาเคยทำงานอยู่ในบาร์นะ นางก็บ่ได้ อยู่ในบาร์ก็บ่ได้แม่นขายบริการเบิดซุคนเด้อค่ะบางเทื่อเขาก็ไปเสิร์ฟอาหารชงเหล้านี่เนาะนางก็เฮ็ดงานอยู่ในครัว ค่ะ นั่นล่ะ นางก็ เดินทางมาอยู่ไอร์แลนด์นะคะเป็นเด็กเอ่อ เป็นเด็กที่ร้านนวดนะเป็นพนักงานร้านนวดมาก่อนนะคะ หมู่แย้วก็มีสองคนคนหนึ่งก็มีร้านนวด อ่า หมู่อีกคนนี่ล่ะก็ไป ทำงานอยู่ร้านนวดของหมู่อีกคนนึงนะคะ เจ้าของร้านกับลูกจ้างนี่แหละนะอืม เฮ็ดไปเฮ็ดมานางก็เฮ็ดงานเจ้านายให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดจ้าเพราะว่า มาเป็นลูกน้องเขาเนาะ อ่านางก็เคยใช้ชีวิตอยู่อันเป็นแม่บ้านอยู่ฮ่องกงมาก่อนนะคะไม่เคยมีสามีคนไทยเลยคนนี้น่ะ นะ อันนี้นางก็อดทนเนาะรู้จักอ่า รู้จักเอ่อไหลตามน้ำนะเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามแล้วบางคนเนี่ยเจ้านายกดดันปานใดก็ต้องเฮ็ดตามแม่นบ่ค่ะ บางคนก็สิแข็งข้อบางคนก็เออเฮาเป็นลูกน้องเขาเฮาก็ต้องเฮ็ดตามจั่งซี้นะ เนาะค่ะเนาะ นางก็อดทนทุกอย่างนะไม่ว่า ค่ะเธอกับเราอ่ะโอ้ชีวิตเธอนี่นะ ก็สามีมีลูกติดเนาะสามีนี่ก็ อัน ผ้าขี้ริ้วห่อทองนะสามีขับแท็กซี่เนาะค่ะเนาะ กะแก่งบ่มีเงินนะพาไปเช่าอยู่ห้อง ห้องไม่หรูหรานะเครื่องใช้ก็ไม่มีเนาะแต่กี้เนาะ เออ หมู่แย้วนี่ก็ถอดใจหลายเทื่อแล้วล่ะว่าโอ้ยอ่าทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้เนาะเป็นเมียฝรั่งนึกว่าจะมีโน่นมีนี่นะนะ อ่ามีเฟอร์นิเจอร์มีเบิดซุอย่างในห้องมีบ้านอยู่ดีๆเนาะค่ะเนาะ อ่าแต่ว่าอันนางบ่มีเด้นางมาอยู่ใหม่ๆนางว่าสามีนางก็ อ่ามีบ้านอยู่แต่ว่าแต่งงานกับอ่าแม่ของแม่ของลูกน่ะก็ยกบ้านให้ อ่าลูกเมียเมียเก่าอยู่กับลูกเนาะเนาะค่ะเนาะแล้วเจ้าของก็ไปเช่าห้องอยู่กับเมียใหม่นี่ล่ะ นะเป็นความยากลำบากนะกว่าจะกว่าเมียเก่าสิหย่าหย่าทะเบียนสมรสให้น่ะ สามีก็ต้องไปตกลงว่าจั่งซั้นจั่งซี้เออ นางก็สิอยากได้เงินอาทิตย์ละเท่านั้นเท่านี้จั่งซี้นะอืม อ่าสามีก็ต้องโอเคแม่นบ่เวลามาอยู่นำกันแล้วก็ หั้นล่ะ ก็ต้องเอาเงินให้เมียเก่าเป็นอาทิตย์นะคะแต่ว่าเพิ่นก็หาเงินได้หลายเนาะเพิ่นขับแท็กซี่ โดนๆมาพี่ดอกเพิ่นก็จั่ง เพิ่นก็จั่งพาหมู่ Yai L ไปเช่าบ้านอยู่ใหม่ ดีกว่าเก่า ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อัน อันหมู่ Yai L นี่ก็ซื้อร้านนวดนะคะ ตอนด้วยความอดทนของของของเขานี่แหละทำงานนะ หนักเบาเอาสู้นี่นะเขาก็บ่เคยเกี่ยงงานเนาะ อืม บัดนี้ในที่สุดนางก็ หมู่หมู่ Yai L อีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของร้านน่ะ ขายร้านนะ พอดีเธอก็ซื้อเลยค่ะ ซื้อร้านนวดต่อจากหมู่ Yai L นะคะ หมู่กับหมู่นี่แหละมีหมู่สองคนเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิงงเนาะค่ะเนาะ บัดนี้จากลูกน้อง เธอก็เป็นเจ้าของร้านนะ การได้เป็นเจ้าของร้านนี่ก็บ่แม่นนางสิลืมโตนะ เออ เขาก็เฮ็ดงานคนเดียวนะ เป็นเจ้าของร้านใหม่ๆนะเป็นปีนะคะ ไม่จ้างใครเลยทำงานคนเดียว เพราะว่า เธอสิต้องอยู่ให้ได้ เธอคิดว่าจั่งซี้นะ อืม ด้วยฝีมือนวดของเขาเนี่ย เออ ด้วยผลงาน ด้วยการบริการของลูกค้านะคะ อันแบบ อ่า ทุ่มสุด ทุ่มสุดชีวิตเนาะ คนเคยเฮ็ดงานมาเขาสิรู้ หั้นล่ะ ในที่สุดนางก็มีลูกค้าหลายนะคะ มีลูกค้าเยอะขึ้น มีลูกค้าเยอะขึ้น เยอะขึ้น กิจการนางก็ดีขึ้น นางก็จ้างลูกน้องค่ะสองคนนะคะ จ้างลูกน้อง อ่า มีลูกน้องมานวดอยู่ในร้านสองคน บัดทีนี้นางก็ อ่า มีเงินเก็บนะคะ เออ ซุมื้อนี้เพิ่นได้ซื้ออพาร์ตเมนต์แล้วหลังบักงามหนึ่งนะคะ เออ สวยหรูนะคะ นางก็มีเงินมีทองนะคะเนาะ ทั้งเมืองไทยก็มีบ้านคือกัน ก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะว่า อ่า การข้อคิดอยู่ว่าอยากจะให้พวกเราขยันเวลามาอยู่เมืองนอกนะอย่าหวังคิดว่า จะได้เงินแต่กับฝรั่งนะคะ เพราะว่าสามีเฮานี่มันกะ ตอนอยู่เมืองไทยน่ะ เขาก็ส่งเงินอีหยังไปให้เฮา เวลาเขาไป holiday หาเฮาเขาก็จ่ายไม่อั้นค่ะ แม้กระทั่งเครื่องดื่ม drink ละเท่าใด drink ละสองร้อยสามร้อยเขาก็จ่ายให้ มันไข่เฮ็ดเฮ็ดให้เฮาเข้าใจผิดเป็นบ่ว่าอุ้ยทำไมเธอมีเงินเยอะจังสินะตั้งแต่แรกเวลาเฮามาเห็นเขาก็เฮ็ดงานคือกัน เวลาไปหาเฮาพุ่นเขาเจ้าจัง เออเขาเจ้าจัง เวลาฝรั่ง holiday เขาเจ้าจะบ่เสียดายเงินเนาะค่ะเนาะ เป็นประมาณนี้ค่ะ น้องๆ ค่ะ ส่วนตัว Yai L นี่อยู่ อยู่แบบว่า อยู่แบบเข้มแข็งจนค่อนข้างจะจะเคยชินแล้วค่ะ คือตอนแรกก็เป็นคนอ่อนแอนั่นแหละ มาอยู่นี่ก็สิหวังให้แต่สามีเลี้ยงนะคะ นานๆเข้าเราก็เรียนรู้นะ เรียนรู้ อ่า แล้วก็ ไม่หยุดนะคะ ไม่หยุดที่จะ ดิ้นรนนะ อันอันนี้เว้าถึงช่วงชีวิตก่อนๆ <laughs> นะคะ ตอนที่ว่ายังบ่ได้ยังบ่ได้ดีเนาะ ตอนนี้ก็บ่ได้ได้ดีปานใดดอก แต่ว่าก็โอเคค่ะ มีอะไรที่ควรจะมี อะไรที่ควรจะได้ก็ก็ได้เนาะค่ะเนาะ อืม แต่ว่าเว้าถึงก่อนๆน่ะ เมื่อชีวิตมาอยู่ใหม่ๆ ชีวิตยังไม่ลงตัวน่ะ มีปัญหาเยอะมากนะ Yai L เนี่ย เป็นคนอ่อนแอ แต่ว่าสามีนี่แหละทำให้เข้มแข็งนะ ประสบการณ์นะคะ ชีวิตในต่างแดนของยายแอลกะ มีหลายอยู่ ก็ค่อยๆเอามาเว้าให้ฟังเทื่อละเรื่อง เพราะว่าช่วงนี้มันบ่มีคลิป <laughs> ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ เออ ตื่นกันมาแป๊บเดียวก็มืดแล้วนะคะ คันได้ออกไปช้อปปิ้งก็บ่ค่อยได้ถ่ายรูป เพราะว่ามันมันบ่สะดวกนะคะ ช่วงนี้ มันเป็นคือว่าหั่นล่ะเหตุการณ์ไม่ไม่ปกติเนาะในอังกฤษนี่แฮ่งคักแฮ่งเลวร้ายนะคะ อยากให้น้องๆทุกคนนะคะนะเนาะค่ะเนาะ อันเวลาฟังยายแอลแล้วคันมีอิหยังสงสัยก็ถามได้เด้อค่ะเด้อคลิปคลิปใหม่พ้อกันใหม่เด้อค่ะ เดี๋ยวยายแอลสิเอามาเล่าให้ฟังอีกหลายๆเรื่อง มีหลายเรื่องอยู่ ถ้าอยากฟังของเรื่องของยายแอลก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าอยากฟังเรื่องของคนอื่นยายแอลก็มีอีกเยอะแยะนะ เรื่องของเพื่อนนะเรื่องของหมู่นะคะสิเว้าให้ฟัง อันใดที่เขาเจ้าอนุญาตให้เปิดเผยเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ